กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมอ่าน ATC นะทุกคนวันนี้ครับบ่อปลาของผมนะฮะมันเจอปัญหาอย่างหนักบ่อหนึ่งเลยบ่อเนี้ยด้านหลังที่ผมเอาหินใส่นะเพื่อนจะจำได้บ่อเนี้ยผมทำมาเพื่อขุนปลาคาร์ฟปลาเล็กผมเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับมีงูมาอยู่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานนะครับ ตอนเนี้ยงูมันอยู่ตรง ในบ่อนี้นะครับ อยู่ใต้หินก้อนนี้เลยนะฮะแต่ว่า มันก็กลัวคนอยู่เป็นงูปลานะครับเพื่อนๆเป็นบ้านงูลายสอนะเรียกว่างูลายสอครับ
มัดก่อนเชือกเนี่ย
นี่หลักฐานก็คือ มันมีคราบงูอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้ผมมานี่ไงนี่ไง แล้วงูตัวนี้อยู่ในน้ำได้ด้วยนะ นี่ นี่ฮะทุกคน นี่ฮะ อันนี้คือคราบของงู นะครับ งูตัวใหญ่ด้วยนะครับ ไอ้งูลายสอ ใช่ไหมผมก็จำชื่อมันไม่ค่อยได้ แต่บ้านผมมันเรียกว่างูไซนะครับ บ้านผมมันจะเรียกว่างูไซนะงูตัวเนี้ยจะชอบกินปลาเล็กมากนะครับ โอเค ก็มันอยู่ใต้หินนั่นแหละผมออกไม่ได้ตัวประมาณนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาปลาเล็กออกก่อน และวันนี้ผมจะเอา alligator ครับตัวใหญ่สุดมาอยู่บ่อนี้นะครับเพื่อนเพื่อเอามาไล่งูนะครับอาคินเอานี้หน่อยที่จับปลา เดี๋ยวเอาปลาเล็กออกก่อนปลาเล็กเดี๋ยวนี้ตัวสองตัว ปึ๊บ เดี๋ยวเอาปลาเล็กออกก่อน นี่ ตัวที่หนึ่งครับปลาคาร์ฟนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเอาปลาเล็กออกก่อนนะครับนี่ปลาคาร์ฟตัวที่หนึ่งนะครับ ผมจะต้องเอาไปเก็บไว้ใต้ข้างบ่อข้างเนาะนี่ฮะทุกคนเห็นไหมตรงนี้มีคราบงูอีกคราบหนึ่งนะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย รุดมือครับ จับได้อยู่ เลื่อนอ่ะ
หาอะไรมาใส่ไม่ดีเหรอ
อังลีเอาไปใส่ให้หน่อย
อ่ะพากินก็ได้
วันนี้เอาเพื่อนพาคินออก YouTube เลย
อ่ะช่วยกันเอาไปปล่อย
นี่ฮะ อยู่ปอไหนกันนะเด็กๆสองคน
ป.3 ครับ
ไป
จำที่วิธีเอาไว้ได้นะพาคิน แล้วก็กลับด้านมัน
จะ ต้องสูดแล้วก็กลับมันลงไปอ่ะ ไปละ
โอเคครับมาอีกอันนึงนี่ตรงนี้ก็มีคราบงูนะทุกคนนี่เห็นไหม มันตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องเอาปลาตัวเล็กออกก่อนเพื่อจะเอาลิลงนะครับ
มันตัวใหญ่มากเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ตัวใหญ่มากเป็นกำลังใจให้พ่ออ่านกันนะสามคน เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเฮ้เฮ้
เดี๋ยวกันนะหาอีกตัวเด็กๆเห็นไหม
สู้
ขอบคุณครับ
โอ้พ่ออ่านสู้ๆ
ขอบคุณครับ
เราอย่าเสียงดังนะไม่งั้นเดี๋ยวน้องปลาจะว่ายหนี
ตัวนี้ อยู่นี่อีกตัวหนึ่ง
เจอแล้ว
โอ้
โอ้กระโดด
ดูบ่
กระโดดข้าม
ฉลาดมากเลย
มาช่วยกันดูช่วยกันดูชี้ให้พ่ออ่านหน่อย
ลงมาแล้ว
โอ้ยมีสองตัว
เกือบได้เกือบได้
ได้ไหมจะได้ไหม
ได้แล้ว
เนี่ยหักไปไว้
ไม่งูมันอยู่ในรูนี่เหรอ
งูอยู่เนี่ยอยู่ใต้ขาผมเนี่ย
ค่อย
มันลงไป
แต่ว่าเดี๋ยวเราเอา alligator มาอยู่นะครับเพราะว่า alligator น่าจะโอเคสุดละ
ไอ้เหี้ย ปลาจะเหม็นที่มือ
ๆระวังนะระวังตกนะ อุ้ยอะไรนั่น
ก้อนหิน
ย้ายก้อนหินครับ
อ๋อ
บ่อนี้ยังไม่ได้ run ระบบนะเดี๋ยวจะ run ระบบใหม่อยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวกันนะ ตอน มีปลาเล็กกว่านี้ตัวหนึ่ง โอ้โหเร็วมาก ออกได้ไหมเนี่ยตัวนี้ออกไม่ได้ปะครับ
เดี๋ยวก็งูมากิน
อ่านเอาออกทำไม
แม่เดี๋ยวก็งูมาก็มากิน
จับมันใหม่ไม่ใช่อะไรหรอกน้ำจะได้ลึกขึ้นนะ โอเคได้แล้ว
อ่ะเอากระชังนั้นให้พ่อก่อนลงไม่เลยละ
โอเค
อาคีระวังตกนั่น
ตัวเล็กตัวนี้ไว้นี่ก่อน
ฝั่งนู้นไม่ขึ้น
ตันโจด้วยนะ หัวตันโจด้วยนะ ไปไอ้งูปลามันมาไล่กินลูกปลาผมอะครับ
ก็ถ้างูมาลูกเตานี่เสียบน่ะ
โอเคได้ไปเดี๋ยวเราไปเอา alligator กันดีกว่าทุกคน ตามมาครับ
ไป
วันนี้มีเด็กๆมาด้วย ลูกๆทั้งหลาย
วินระวังไม้นะเสี้ยนนะลูก
อะไรว่าขอหน่อย
มีกระต่ายด้วย
มาทางนี้มาทางนี้ เราจะไปเลือก alligator หนึ่งตัว
น้องวิน เอาไม้ทิ้งก่อนไหมมันเป็นเสี้ยนลูก
จะเอาไว้ปากงู
ระวังปักมือนะ
เอาไว้ปากงู
ต้องรอเข้ามาก่อน
อ่ะเด็กๆหนีพ่ออ่านนะ
ไม่กับ
เอาตัวนี้ก่อน
กับ
เอาตัวหนึ่งครับทุกคนอันนี้
กับว่านะ
โอ้โห
จะดูสิ
อันนี้เรามีอยู่
น้องวินจะตกลูกน้องวินไม่
ไม่ต้องขึ้นนะโอเคอันนี้เรามีอยู่
อ้าว
นั่นว่าแล้วตกแล้ว
เดี๋ยวแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เรามีอยู่4ตัวครับทุกคนเห็นไหม แรงมากนะทุกคนบอกเลยตัวนี้ใหญ่มากโอเค
จะไปแล้วนะ
มันแห่ก็
อ่ะค่อยๆลงมาก่อนนะ
นี่ฮะ
จับน้องด้วยลูกจับน้องหน่อย
จะมีรับ
คินดูน้องด้วยสิลูก
นี่นะครับทุกคน alligator นะครับ เป็นปลานะนี่เห็นไหมครับพี่
โอเคเห็น
ดูใกล้นะ โอเคไปเรากลับไปที่บ่อเดิมกัน อันนี้ก็คือ ย้ายปลานะครับ ย้ายปลาไปอยู่ในบ่อ อันนี้ของผมมันไม่โดดนะตัวนี้ไม่โดดนะทุกตัวเลยไม่โดดสักตัวเลย แต่ว่าชะโดไม่แน่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ดันน้ำอีกรอบนึงให้น้ำมันใสนะเพราะว่าอะไรครับมันขุ่นเพราะว่าผมลงไปในบ่อเมื่อกี้ครับมันฟุ้ง
มันเอาขี้เกียจมันด้วย
โอเค ไป ไปบ่อนี้ alligator ชอบมาก โอเคครับบ่อนี้ก็ ลงไปตัวหนึ่งก่อน ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะลงทั้งสี่ตัวเลยดีไหม
ต้องไหนมองไม่เห็นอ่ะ
อันลิ
หายไปแล้วน้องลิน
ไม่เห็นละ เนี่ยข้างล่าง จะลงกำลังคิดอยู่ว่าจะลง alligator หรือว่าลงชะโดไปด้วยแต่ชะโดมันจะโดด ผมก็เลย คงต้องเก็บชะโดไว้บ่อเดิมก่อน อาจจะเอา alligator มานี้3ตัวแล้วบ่อชะโดเดี๋ยวเอาช่อนข้าหลวงไปเลี้ยงรวม พอดีอยากจะใช้พื้นที่บางส่วนนะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะไอตัวงูปลาที่อยู่ในบ่อเนี่ยเดี๋ยวมันรู้เรื่องแน่ครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะโดนอันลีผมไล่เองนะครับ ก็ให้เขาไล่ก็พอละมันไม่ถึงกับกินงูได้หรอกนะทุกคนแต่ว่า พอตัวอลิมันไล่มันก็จะเข็ดนะมันก็จะไม่มากวนบ่อปลาบ่อนี้ละโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะสวัสดีครับเด็กๆอยู่ไหมบ๊ายบายหน่อย
อ่ะเด็กๆสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
นี่ระวังมัน